เพื่อนๆเคยสังเกตไหมครับว่าเราได้กำไรจากหุ้นเนี่ยต่อตัว สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าพอร์ตหุ้นรวมของเราเนี่ยมันกลับเพิ่มแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือบางทีมันติดลบด้วยซ้ำเดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกถึงวิธีการง่ายๆที่จะทำให้พอร์ตหุ้นของเราเนี่ยมีกำไรให้ฟังนะครับสิ่งสำคัญของการที่จะทำให้พอร์ตหุ้นเนี่ยมีกำไรก็คือการขาดทุนให้น้อยเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าการขาดทุนในหุ้นเนี่ยเป็นสิ่งที่อันตรายที่สุดแล้วคือการลงทุนทุกอย่างเนี่ยการขาดทุนมันอันตรายใช่ไหมแต่การขาดทุนในหุ้นเนี่ยมันจะทำให้เงินก้อนของเราเนี่ยมันลดน้อยลง ยกตัวอย่างเช่นผมมีเงินหนึ่งล้านบาท ผมขาดทุน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เงินผมจะเหลือ แปดแสน ใช่ไหม พอไอ้เงิน แปดแสน เนี่ยมันลดน้อยลงแล้วเนี่ยการที่จะทำให้มันกลับไปที่หนึ่งล้านบาทเนี่ยผมต้องทำให้ได้กำไร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือมากกว่าเดิมถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ หรือถ้าเกิดผมเนี่ยขาดทุน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมก็จะเหลือแค่ ห้าแสน ผมต้องทำกำไรให้ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่จะให้มันกลับมาที่หนึ่งล้าน โอ้โหแค่ฟังดูมันก็ดูเหนื่อยมากแล้วนะการที่จะได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยโดยที่ปกติแล้วเนี่ยคนที่เคยเล่นหุ้นอยู่แล้วจะรู้เลยว่าจะได้กำไร สี่ ครั้งจาก สิบ ครั้งเนี่ยก็ถือว่าเก่งมากแล้วนะทีนี้เนี่ยการที่เราจะทำให้การชนะ สี่ ครั้งเนี่ยมันทำให้พอร์ตหุ้นของเรามีกำไรก็คือการที่ ไอ้หกครั้งของเราเนี่ยมันต้องขาดทุนให้น้อยทีนี้ผมจะมายกเคสตัวอย่างให้ฟังนะครับตัวอย่างที่หนึ่งสมมุติว่าผมมีเงินหนึ่งล้านบาทผมได้กำไรจากหุ้นต่อตัวเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ผมขาดทุนต่อตัว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยการเทรดทั้งหมดสิบครั้งของผมเนี่ย ผมจะขาดทุนถึง เก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะทั้งๆที่เราได้กำไรถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อตัวเนี่ย แต่มันกลับขาดทุนเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะซึ่งมันถือว่าเยอะมากเลยแต่ในทางกลับกัน ในเคสที่สองเนี่ย ผมมีเงินหนึ่งล้านเหมือนเดิมเลย แต่ผมได้กำไรจากหุ้นต่อตัวเนี่ย สี่เปอร์เซ็นต์ แต่ผมตัดขาดทุนที่ สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นอะ จากการเทรดสิบครั้งเนี่ยผมชนะสี่ครั้ง ผมจะได้กำไรเนี่ย สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ก็คือเป็นเงิน หนึ่งล้าน สามหมื่นหกพัน บาทจากที่ยกตัวอย่างให้ฟังเนี่ยเคสที่หนึ่งกับเคสที่สองเนี่ย เคสที่หนึ่งกำไรมากกว่าถึงสิบเท่าเลยใช่ไหมแทนที่ผลรวมของพอร์ตเนี่ยมันจะออกมามากกว่า มันกลับกลายเป็นว่าติดลบถึง สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ในรูปแบบที่สองเนี่ยกำไรมันน้อยจนบางมากเลย สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยแต่ผมขาดทุนแค่ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อตัวเนี่ย มันกลับกลายเป็นว่าพอร์ตหุ้นของเราเนี่ยมันได้กำไรมากขึ้นทีนี้มันทำให้เห็นว่าการที่เราขาดทุนยิ่งน้อยจะทำให้พอร์ตหุ้นของเรายิ่งเติบโตนะครับทีนี้เพื่อนๆก็จะสงสัยใช่ไหมครับว่าแล้วเราควรที่จะตัดขาดทุนที่เท่าไหร่ดี การตัดขาดทุนนะครับ มันควรที่จะอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงแปดเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าถ้าเกินเนี้ยการที่เราจะทำให้มันกลับมาที่เท่าเดิมแล้วเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ยากมากแล้ว แต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือเราจะต้องตัดขาดทุนโดยที่ไม่มีข้อแม้นะ เพราะว่าผมเห็นเพื่อนหลายคนเลยเนี่ยที่มันซื้อมาแล้วมันก็บอกว่า เฮ้ย มันลงไปแล้วแต่หุ้นมันดีนะ เดี๋ยวมันจะกลับขึ้นมา แต่ข้อเสียของมันก็คือ มันอาจจะไม่กลับขึ้นมาก็ได้ หรือถ้ามันกลับขึ้นมาเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ กลายเป็นว่าเราอาจจะต้องรอไปหนึ่งปี เพื่อที่จะให้เงินของเราเนี่ยกลับมาที่เท่าเดิม แทนที่เราจะขายหุ้นตัวนั้นไปตั้งแต่ ห้าถึงแปดเปอร์เซ็นต์ แรก แล้วเราก็เอาเงินตรงนั้นเนี่ยไปลงกับหุ้นที่ดี เพื่อที่จะให้มันเติบโตต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการขาดทุนตรงเนี้ย มันไม่ใช่การขาดทุนแค่ที่เงิน แต่มันขาดทุนที่เวลาด้วย สรุปนะครับ การที่เราจะทำให้พอร์ตหุ้นของเราเนี่ยเติบโตไม่ใช่การที่จดจ่อว่าเราจะได้กำไรจากหุ้นต่อตัวเนี่ยเยอะขึ้น แต่เราจะต้องทำให้การขาดทุนต่อตัวของเราเนี่ยมันน้อยลง จุดเนี้ยเป็นจุดที่สำคัญมากนะครับสำหรับการที่เราจะทำให้พอร์ตหุ้นมันเติบโตขึ้นไปได้เรื่อยๆ สมมุติเพื่อนๆลองคิดดูนะครับ ผมได้กำไร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายใน สอง ปีจาก หนึ่ง ล้านบาทเป็น สอง ล้านบาท แต่ในปีที่สามเนี่ยผมขาดทุน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จาก สอง ล้านบาท ผมเหลือ หนึ่ง ล้านบาท กลายเป็นว่าใน สาม ปีเนี้ย ผมกลับทำให้เงินทั้งหมดเนี่ยมันหายกลับไปที่เท่าเดิมตอนเมื่อ สาม ปีที่แล้ว โอ้โห แค่ฟังก็น้ำตาจะไหลแล้วอะ เราปั้นพอร์ตมา สอง ปีให้ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ หนึ่ง ปีขาดทุนแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กลายเป็นว่าเงินทั้งหมดเนี่ยกลับไปที่ สาม ปีก่อนเท่าเดิม ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็สามารถที่จะแชร์ให้กับนักลงทุนมือใหม่ได้นะครับ หรือถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรนะครับ สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอหรือว่า inbox มาได้ ขอบคุณมากครับ